สวัสดีวันแรกของปี สองพันยี่สิบหก ครับ พอเปิดปีใหม่มานี่โอ้โห ข้อมูลข่าวสารที่ไหลเข้ามานี้มันหลากหลายจนเอ่อตั้งตัวแทบไม่ทันเลยนะครับ มีทั้งเรื่องตลาดคริปโต ความเคลื่อนไหวการเมืองในสหรัฐ ตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งยุโรป คือถ้ามองแยกกันทีละชิ้น มันก็เหมือนข่าวทั่วไป แต่พอลองเอามาวางเรียงต่อกันเท่านั้นแหละครับ มันเริ่มฉายภาพใหญ่ของโลกที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาลองลากเส้นเชื่อมจุดข่าวพวกนี้กันครับ เพื่อจะดูว่าภาพใหญ่ของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ คือภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี่มันสะท้อนถึงแรงตึงเครียดที่น่าสนใจมาก มันเป็นการปะทะกันระหว่างระบบเก่าที่กำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้านอย่างหนักหน่วง กับระบบใหม่ ที่ไม่ได้เป็นแค่แนวคิดเพ้อฝันอีกต่อไป แต่กำลังถูกดูดซับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเอง สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของสองระบบเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่ เป็นการผสมผสานเพื่ออยู่รอด การแข่งขันหรือสุดท้ายจะเป็นการแทนที่กันโดยสิ้นเชิง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย ประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดที่กระโดดออกมาจากข้อมูลชุดนี้ คือการที่สถาบันการเงินดั้งเดิม หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า TradFi เนี่ยเขาเลิกทำตัวเป็นศัตรูกับเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้ว แต่กำลังกระโดดเข้ามาใช้อย่างเต็มตัวเลย และที่น่าทึ่งกว่า คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันในทุกระดับของระบบการเงินเลยนะครับ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงระดับการลงทุนเลย
ถูกต้องค่ะ การเคลื่อนไหวที่ชัดเจนที่สุดในระดับโครงสร้างพื้นฐาน ก็คือกรณีของ ดี ที ซี ซี หรือศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ระดับโลก ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของตลาดการเงินสหรัฐเลย เขากำลังร่วมมือกับบริษัท Digital Asset เพื่อแปลงพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้กลายเป็นโทเค็น สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การทดลองในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว การที่กลตสหรัฐให้จดหมายที่เรียกว่า no action letter กับโครงการนี้ มันมีความหมายซ่อนอยู่
เดี๋ยวนะครับคำว่า no action letter นี้มันคืออะไรเหรอครับ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ จดหมาย no action letter นี่เปรียบเสมือนไฟเขียวจากกลตค่ะ คือเขาพูดเป็นนัยๆว่า เรื่องนี้เราเห็นด้วยนะ ลองทำไปได้เลย เราจะไม่เข้ามาขวางหรือดำเนินการทางกฎหมาย ซึ่งสำหรับโลกการเงินที่ทุกย่างก้าวต้องระวังเรื่องกฎระเบียบนี่ คือสัญญาณที่ดังและชัดเจนมากว่าหน่วยงานกำกับดูแลกำลังเปิดทางให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการให้พรทางอ้อมนั่นเอง แล้วภาพมันก็ชัดขึ้นไปอีกเมื่อเราเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ ดี ที ซี ซี ใช่ไหมครับ เพราะในระดับการลงทุนสำหรับสถาบัน เจ พี Morgan ก็เปิดตัวกองทุน Money ที่เป็นกองทุนตลาดเงินในรูปแบบโทเค็น ส่วนในระดับการชำระเงิน Visa ก็ไปไกลกว่านั้นอีก คือเปิดให้ธนาคารมาชำระดุลธุรกรรมระหว่างกันด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ซี บนเครือข่าย Solana ได้เลย นี่มันหมายความว่าธนาคารโอนเงินก้อนใหญ่หากันได้แบบเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องรอรอบการชำระเงินแบบเดิมๆ อีกต่อไป
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจในปรากฏการณ์นี้คือ มันเกิดขึ้นจากทั้งสองทิศทางเลย ในขณะที่สถาบันการเงินดั้งเดิม อย่างที่คุณว่ามากำลังดูดซับเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ อีกด้านหนึ่ง แพลตฟอร์มคริปโตอย่าง Coinbase ก็กำลังขยับตัวครั้งใหญ่ ประกาศวิสัยทัศน์ที่จะเป็น Everything Exchange คือไม่ใช่แค่แลกเปลี่ยนคริปโต แต่จะมีการซื้อขายหุ้นด้วย นี่คือการเบลอเส้นแบ่งระหว่างสองโลกอย่างชัดเจน และมันไม่ใช่แค่เรื่องของสหรัฐนะคะ ธนาคาร Standard Chartered ในเอเชีย ก็เริ่มใช้ระบบเงินฝากโทเค็นกับ Ant International เพื่อบริหารสภาพคล่องข้ามชาติแล้ว นี่เป็นการยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกจริง ๆ
โห พอเอามาต่อกันแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าจิ๊กซอว์ทุกชิ้นกำลังถูกวางลงพร้อมกัน แต่จิ๊กซอว์ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ภาพนี้สมบูรณ์อาจจะเป็นข่าวที่ SWIFT ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบการชำระเงินโลกมานานหลายสิบปี ออกมาประกาศยอมรับ ยุคใหม่ของการชำระเงิน และสิ้นสุดการทดสอบมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง ซึ่งเป็นมาตรฐานกลางสำหรับเงินดิจิทัล มันเหมือนกับว่าผู้คุมกฎของโลกการเงินเก่ากำลังยอมศิโรราบให้กับคลื่นลูกใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว
อาจมองได้ว่ามันเป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดมากกว่าการยอมจำนนค่ะ SWIFT เองก็รู้ดีว่าถ้าไม่ปรับตัวตามเทคโนโลยีใหม่ ก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ การยอมรับมาตรฐานใหม่นี้ เป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมที่จะเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างโลกการเงินเก่าและใหม่ สิ่งที่เรากำลังเห็นคือ เส้นแบ่งระหว่างสองโลกกำลังเลือนหายไป และกำลังจะหลอมรวมเป็นระบบนิเวศเดียวกันที่ซับซ้อนและพึ่งพากันมากขึ้น
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับว่าทำไม อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้สถาบันยักษ์ใหญ่ที่เคยอุ้ยอ้าย และเปลี่ยนแปลงช้า ต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองพร้อมกันแบบนี้ ข้อมูลหนึ่งที่น่าจะให้คำตอบได้ชัดเจนที่สุดก็คือตัวเลขหนี้สาธารณะของสหรัฐ ที่ตอนนี้พุ่งไปถึง สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์แล้ว เป็นตัวเลขที่แทบจะจินตนาการไม่ถูกเลย
ประเด็นเรื่องหนี้สินนี้คือบริบทที่สำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดค่ะ ภาวะหนี้สินมหาศาลแบบนี้ แปลว่ารัฐบาลและระบบการเงิน ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด และต้นทุนที่ต่ำที่สุด เพื่อจะจัดการกับมันให้ได้ เทคโนโลยีบล็อกเชนที่ให้การชำระดุลแบบทันที ลดตัวกลางลงได้มหาศาล และสร้างความโปร่งใสได้มากขึ้น จึงไม่ใช่แค่ของเล่นของชาวเทคอีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นทางรอดที่จำเป็นต้องนำมาใช้ค่ะ มันคือทางออกที่เกิดจากความจำเป็นบีบบังคับโดยตรงเลย
แต่ในมุมของคนทั่วไปการที่สถาบันใหญ่ ๆ เข้ามาแบบนี้ มันจะทำให้เทคโนโลยีที่เคยถูกวางตัวว่าจะมาเพื่อกระจายอำนาจ กลับไปรวมศูนย์อยู่ที่ผู้เล่นรายใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ มันดูย้อนแย้งเหมือนกันนะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และนั่นคือแรงตึงเครียดสำคัญที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ จากมุมมองหนึ่ง การที่สถาบันเข้ามาใช้เทคโนโลยีนี้ จะช่วยผลักดันให้เกิดการยอมรับในวงกว้าง หรือ mass adoption และสร้างเสถียรเสถียรภาพมากขึ้น แต่อีกมุมมองหนึ่ง มันก็มีความเสี่ยงที่จิตวิญญาณของการกระจายอำนาจจะถูกลดทอนลง และกลายเป็นเพียงเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบเดิมเท่านั้น ซึ่งภาวะหนี้สินที่กดดันอยู่นี้เองที่ทำให้ภาครัฐไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องดึงเทคโนโลยีนี้เข้ามาอยู่ในระบบให้ได้ก่อน
แล้วเราก็เห็นสัญญาณของความเปราะบางในระบบปัจจุบันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อย่างข่าวที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดต้องอัดฉีดเงิน สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าธุรกรรมซื้อคืนระยะสั้น หรือ overnight repos ซึ่งเป็นการอัดฉีดสภาพคล่องครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ช่วงโควิดเลยทีเดียว คำว่า overnight repos นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
พูดง่ายๆก็คือการที่ธนาคารกลางต้องอัดฉีดเงินก้อนโตเข้าไปอุ้มระบบไว้ชั่วข้ามคืน เพราะธนาคารพาณิชย์ขาดเงินสดหมุนเวียนกันเองอย่างหนัก มันเป็นสัญญาณเตือนเหมือนไฟกระพริบบนหน้าปัดรถยนต์ค่ะว่า ระบบข้างในมันไม่ได้แข็งแรงอย่างที่เห็นภายนอก เมื่อสภาพคล่องมันตึงตัวขนาดนี้ มันสะท้อนว่าระบบการเงินดั้งเดิมกำลังทำงานภายใต้ความเครียดอย่างหนัก และนั่นยิ่งเป็นแรงผลักให้ต้องหาทางออกใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวทางกฎหมายที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่การพยายามจะปราบคริปโต แต่เป็นการพยายามจะดึงมันเข้ามาอยู่ในกรง หรือสร้างกรอบกติกาเพื่อควบคุมมันให้อยู่ในระบบที่เราคุ้นเคยให้ได้ใช่ไหมครับ อย่างการที่วุฒิสภาสหรัฐจะพิจารณาร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโต ในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ หรือกรอบการรายงานภาษีคริปโต เค อาร์ เอฟ ที่มีผลบังคับใช้แล้วในอังกฤษและอีก สี่สิบแปด ประเทศ
ถูกต้องค่ะ มันคือความพยายามที่จะผนวกรวมโลกการเงินใหม่เข้ามาในระบบอย่างเป็นระเบียบ แทนที่จะปล่อยให้มันเติบโตอยู่นอกการควบคุมต่อไป ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดจากแหล่งข้อมูลหนึ่งที่วิเคราะห์ไว้ว่า ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่ระบบการเงินเดิมเดินมาถึงทางเลือกสุดท้าย และความผิดพลาดหรือความไร้ประสิทธิภาพของระบบเดิมนี่แหละที่เปิดประตูให้เทคโนโลยีใหม่เข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
พอพูดถึงตลาดก็มีข้อมูลที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองออกมานะครับ ซึ่งทำให้สับสนมากว่าตกลงแล้วตลาดมันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ ในด้านหนึ่ง ผลตอบแทนของบิตคอยน์ในไตรมาส สี่ ของปีที่แล้ว ติดลบไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าแย่เป็นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ แย่กว่าทองคำที่บวก เก้าเปอร์เซ็นต์หรือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบไม่เห็นฝุ่นเลย
แต่นี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์ค่ะ เพราะในขณะที่ตัวเลขราคาในระยะสั้นดูไม่ดีเลย แต่ถ้าเรามองไปที่การเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เรียกว่า smart money เราจะเห็นภาพที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง พวกเขากำลังมองข้ามความผันผวนระยะสั้น และเดิมพันกับภาพใหญ่ในระยะยาวอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น Tether ที่เป็นผู้ออกเหรียญ ยู เอส ดี ที ใช้กำไรของบริษัทเข้าซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีกเกือบ เก้าพัน บี ที ซี ทำให้ยอดถือครองรวมสูงถึง เก้าหมื่นหกพัน บี ที ซี หรือแม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock ก็ยังเข้าซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บี ที ซี ก่อนช่วงสิ้นปี
มันเหมือนกับว่านักลงทุนรายย่อยกำลังตื่นตระหนกกับราคาที่เห็นตรงหน้า แต่นักลงทุนสถาบันกำลังมองไปที่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เราคุยกันไปตอนแรก แล้วก็ทยอยเข้าเก็บของอย่างเงียบๆใช่ไหมครับ
เป็นไปได้สูงค่ะว่าพวกเขากำลังเดิมพันว่าโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้นนี้จะมีมูลค่ามหาศาลในอนาคต ซึ่งความขัดแย้งทางความคิดนี้สะท้อนออกมาได้ดีที่สุดในการถกเถียงที่น่าสนใจมาก ระหว่างไบรอัน อาร์มสตรอง ซี อี โอ ของ Coinbase ซึ่งเป็นตัวแทนของโลกใหม่ กับ Larry Fink ซี อี โอ ของ BlackRock ตัวพ่อของโลกการเงินดั้งเดิม เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าตลาดการคาดการณ์หรือ prediction markets
ประเด็นนี้ผมว่ามันน่าสนใจแล้วก็พิลึกในเวลาเดียวกัน อาร์มสตรองเสนอแนวคิดที่ท้าทายมากว่า เพื่อให้ได้สัญญาณที่แม่นยำที่สุดสำหรับผู้กำหนดนโยบาย บางทีเราอาจจะต้องหวังให้มีการใช้ข้อมูลภายใน หรือ insider trading ด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นแนวคิดที่สวนทางกับกฎระเบียบการเงินดั้งเดิมแบบ ร้อยแปดสิบ องศาเลยอะแนวคิดของเขานี่มันสุดโต่งมากเลยนะครับ เหมือนบอกว่าเพื่อให้ได้ความจริง เราต้องยอมให้คนโกงนิดหน่อย ซึ่งเป็นอะไรที่คนใน Wall Street แบบ Larry Fink ได้ยินแล้วคงกุมขมับเลย
ใช่ค่ะ และฟิงก์ก็ตอบสนองในแบบฉบับของสถาบันการเงิน ดั้งเดิมเป๊ะๆ คือเขาแสดงท่าทีระมัดระวังและบอกว่าเขาสนใจภาพระยะยาว สามสิบ ปีมากกว่าที่จะมาตื่นเต้นกับข้อมูลระยะสั้น การปะทะกันทางความคิดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่มันสะท้อนถึงปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยค่ะ ระหว่างโลกเว็บทรีที่เชื่อในความโปร่งใสของข้อมูลแบบสุดโต่งที่ทุกอย่างอยู่บนบล็อกเชน กับโลกการเงินดั้งเดิมที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพ ความน่าเชื่อถือ และวัฏจักรในระยะยาว
ความขัดแย้งทางปรัชญานี้มันสะท้อนถึงการปะทะกันของโลกเก่ากับโลกใหม่จริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวงการเทคโนโลยี แต่เรากำลังเห็นภาพเดียวกันนี้กับการเปลี่ยนผ่านของบุคคลสำคัญ ที่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยด้วย อย่างข่าวที่ Warren Buffett สัญลักษณ์แห่งการลงทุนในศตวรรษที่ ยี่สิบ กำลังจะก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway มันช่างเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่โลกการเงินกำลังเปลี่ยนไปอย่างที่เขาอาจจะไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลย
เป็นช่วงเวลาเชิงสัญลักษณ์จริงๆค่ะการเปลี่ยนผ่านของบุคคลสำคัญ เกิดขึ้นพร้อมกับการเปลี่ยนผ่านของระบบการเงิน ในขณะเดียวกันเราก็เห็นอีกภาพหนึ่งที่สะท้อนการปะทะกันของยุคสมัยเช่นกัน นั่นคือรายงานจาก Wall Street Journal เกี่ยวกับภาวะสุขภาพของโดนัลด์ทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งเผยให้เห็นถึงสัญญาณของความถดถอยทางร่างกายอย่างชัดเจน แต่ตัวเขาก็ยังคงตอบโต้ด้วยความท้าทายและเชื่อมั่นในพันธุกรรมที่ดีของตัวเอง มันเหมือนการปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้า
ซึ่งมันสะท้อนสไตล์ความเป็นผู้นำของเขาได้เป็นอย่างดี แต่ภาพความตึงเครียดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสหรัฐใช่ไหมครับ ถ้าเรามองออกไปทั่วโลกก็จะเห็นภาพคล้ายๆกัน
ไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าเราขยายภาพไปสู่ระดับภูมิรัฐศาสตร์ เราจะเห็นแรงตึงเครียดที่คล้ายกันในหลายพื้นที่ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือเยอรมนี ซึ่งเคยเป็นหัวจักรทางเศรษฐกิจของยุโรป แต่ตอนนี้กลับมีเศรษฐกิจที่เติบโตช้าที่สุดในกลุ่มประเทศหลัก ข้อมูลระบุว่าในช่วง ยี่สิบห้า ปีแรกของศตวรรษนี้ เศรษฐกิจเยอรมนีโตเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำ ความไม่พอใจทางเศรษฐกิจนี้ก็กำลังแปลเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง
ก็คือข่าวที่พรรคขวาจัดอย่าง เอ เอฟ ดี กำลังได้รับความนิยมสูงมากในรัฐทางตะวันออก จนมีความเป็นไปได้ที่จะได้เป็นผู้นำรัฐบาลระดับรัฐเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นสัญญาณว่าเมื่อผู้คนรู้สึกว่าระบบเศรษฐกิจแบบเดิม ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้อีกต่อไป พวกเขาก็พร้อมที่จะหันไปหาทางเลือกทางการเมืองที่เคยถูกมองว่าสุดโต่ง นอกจากนี้เรายังมีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ยังคุกรุ่นอยู่เสมอ ทั้งข่าวที่รัสเซียอ้างว่าโดรนของยูเครน มีเป้าหมายที่บ้านพักของประธานาธิบดี หรือการที่วุฒิสมาชิกมาร์โก รูบิโอออกมาเตือนถึงภัยคุกคามจากอิสลามหัวรุนแรง สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ และการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่กำลังส่งผลกระทบและถูกกระทบโดยสภาวะสังคมและการเมืองที่เปราะบางอยู่แล้วทั่วโลก
ฟังดูเหมือนว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่โค้ดบนบล็อกเชนไปจนถึงบัตรลงคะแนนเสียงในเยอรมนี
เสนอเรื่องราวสองเส้นที่ดำเนินไปพร้อมกันอย่างคู่ขนานค่ะ เส้นแรกคือการเสื่อมถอยของระบบเก่า ที่เราเห็นได้จากตัวเลขหนี้สินมหาศาลที่ดูเหมือนจะไม่มีทางจัดการได้ ความเปราะบางของตลาดการเงินดั้งเดิม และความตึงเครียดทางการเมืองและสังคมที่ปะทุขึ้นทั่วโลก ส่วนอีกเส้นหนึ่งคือการก่อร่างสร้างตัวของระบบใหม่ ผ่านการที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ เริ่มนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาปรับใช้อย่างจริงจังและเป็นระบบ ไม่ใช่ในฐานะของเล่น แต่ในฐานะเครื่องมือเพื่อความอยู่รอด
ดังนั้นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบในตอนนี้ และอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ก็คือ ไม่ใช่ว่าสองเส้นทางนี้จะมาบรรจบกันหรือไม่ เพราะมันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คืออย่างไร มันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนที่เราเห็นจากการเคลื่อนไหวของ ดี ที ซี ซี Visa และ Swift ที่พยายามสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองโลก หรือมันจะเป็นการพังทลายอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งถูกบอกใบ้ผ่านตัวเลขหนี้สินที่ไม่ยั่งยืน และความแตกแยกทางการเมืองที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง และนี่อาจเป็นแรงตึงเครียดที่สำคัญที่สุดที่เราต้องจับตามองตลอดทั้งปีนี้เลยครับ